สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเตยอีกครั้งนะคะ กับรายการคนบ้าเที่ยวนะคะ ก็วันนี้เตยรับปฏิบัติหน้าที่แทนพี่เดชพิธีกรเสียงหล่อของเรานะคะ เนื่องจากว่าพิธีกรพี่เดชของเราไปสัมมนาที่ต่างประเทศนะคะ ขณะนี้ ก็ตอนนี้เตยอยู่กับคุณผู้ชมที่ร้านอาหาร Bu Qtair ค่ะ จะอยู่ที่ถนนจูเมราโรดนะคะถัดจาก Public Beach จูเมรานะคะ ประมาณ 100 เมตรนะคะ ก็จะร้านจะอยู่ที่ขวามือเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะที่ดูไบก็จะมีห้องอาหารหรูๆเต็มไปหมดวันนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะมากินห้องอาหารที่แบบเขาเรียกว่าเป็น ค่อนข้างเปิดก็คือเป็น Open Air นี่เองนะคะ ก็คือจะอยู่ข้างทางเป็นข้างทางเลยจริงๆ และเป็นร้านบ้านๆก็ เห็นเขาบอกว่ามันค่อนข้างรสชาติจัดจ้าน แล้วก็ราคาไม่แพงทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ก็รายการคนบ้าเที่ยวของเราก็จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับร้านอาหารบ้านๆในดูไบนะคะ ที่เขาว่าน่าสนใจทีเดียว ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Hidden Gems of Dubai ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาลองกันดูว่าจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับเราจะเข้าไปสั่งอาหารในร้านแล้วนะครับ คือร้านนี้จะต้อง มาสั่ง นะครับ มาชั่งน้ำหนัก นะครับ นี่ก็คือจะมีลูกค้านะครับ รอสั่งอยู่นะครับ ข้างนอกก็กินกันอย่างอร่อยนะครับ ลูกค้าวันนี้เยอะมากครับ
Okay. That's everybody. I will ask.
ก็จะมีปลาแล้วก็มีกุ้งนะครับ
And after return, I will ask you. How are you? <laughs> I am very.
คือการสั่งจะต้อง
500 enough?
ชั่งก่อนนะครับ
Jordan.
คุณผู้ชมครับ yes เมนูที่เราสั่งได้มาแล้วนะครับ
One fish and shrimp.
Thank you so much.
My pleasure.
นี่ฮะ
Sauce you have?
Sardine fish curry.
Okay, we try one. We don't know which it is.
คุณผู้ชมก็ เมนูนี้ก็คือกินกับขนมปังนะครับ ขนมปังของอินเดียนะ Indian bread นะฮะ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็คือร้านนี้จะมีแค่2เมนูนะฮะที่ขายกันก็มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีปลาเก๋านะฮะ นะครับนี่ เราก็จะมีนี่ด้วย เดี๋ยวเราจะให้น้องเตยชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงนะครับ
การที่เราจะมาทานนะคะที่ร้าน Bu Qtair นะคะเตยอยากจะขอ แนะนำนิดนึงว่าการมาทานซีฟู้ดเนี่ยที่นี่เราจะใช้มือ ก็คือเขาจะให้มาแค่ส้อมพลาสติกอันนึงซึ่งเราจะทานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากโต๊ะอื่นๆเนี่ยข้างๆเนี่ยทุกท่านจะใช้มือหมดเลยเตยก็เลยจะให้ทุกคนเอาทิชชู่เปียกมาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซีฟู้ดเนี่ยเวลาเราไปทานอาหารที่เมืองนอก อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่ก็เพื่อเป็นการ แก้เลี่ยน เราก็ควรจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จากที่เห็นมาด้วยค่ะ อาหารนะคะได้มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีกุ้งแล้วก็มีปลานะคะ แล้วก็ทั้งสองอย่างนี้ทานกับขนมปังพาราตะค่ะ แล้วเขาก็มีซอสมาประกอบให้ด้วย อันนี้เป็นซอสเขาบอกว่าเป็นซาดีนซอสอะไรสักอย่างของเขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกัน และเดี๋ยวเตยจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงอีกทีนะคะ เดี๋ยวติดตามด้วยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเตยจะลอง
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะคะ เดี๋ยวเตยจะลองชิมที่กุ้งก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองชิมกับน้ำจิ้มซาดีนเลยของเขาที่เขาให้มานะคะ ว่าเป็นอย่างไร รสชาติเข้มข้นมากเลยนะคะ จะค่อนข้างหอมเครื่องเทศเครื่องแกงอะค่ะ แต่ไม่ใช่เครื่องแกงแบบแขกนะคะ อันนี้จะออกคล้ายๆกับ ผัดสมุนไพรบ้านเราอะค่ะ ใส่พริกแกง รสชาติจะแบบค่อนข้างจะถูกปากทีเดียวค่ะ ถือว่าอร่อย เข้มข้นทีเดียว เดี๋ยวจะลองชิมปลานะคะ
ตัวใหญ่มาก
ค่อนข้างแข็งนะคะ แข็งมากทีเดียว
เอาเฉพาะเนื้อไปค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
เนื้อไป
เดี๋ยวขอลองชิมตรงนี้ก่อน ค่ะ ชิมกับน้ำจิ้ม
เด็ดไหมครับ
ปลาสดมากเลยนะคะ คือเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ คือพอเราชิมเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันได้รับความกรอบจากข้างนอก แล้วก็เนื้อนี่จะนุ่มแล้วก็หวานมากเลยค่ะ ก็ ยังไงก็อยากให้มาชิมกันนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างมีชื่อเสียงทีเดียว ก็ถ้าลองไปลอง search ดูได้นะคะ ห้องอาหาร Bu Qtair Gems of Dubai ก็เดี๋ยวลองยังไงก็ลองไปดู แล้วก็ตามกันมาชิมกันเยอะนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ค่อนข้างประทับใจค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเตยกับพี่แม็กก็จะขอรับประทานอาหารต่อกันก่อนแล้วกันนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามชมในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ